ที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ลุงสุข อายุ 60 ปี อาศัยอยู่กับหลานชายวัยรุ่น ชื่อต้น ทุกเดือนลูกสาวจะส่งเงินมาให้พอใช้ แต่ลุงสุขกลับใช้หมดก่อนสิ้นเดือนทุกที บางวันซื้อของไม่จำเป็น บางวันเลี้ยงเพื่อน จนสุดท้ายต้องไปขอหยิบยืมเพื่อนบ้านอยู่บ่อยๆ ลุงสุขจ๋าหลานก็พอช่วยได้ ทำไมไม่ให้ต้นช่วยล่ะ เพื่อนบ้านเอ่ยเตือน แต่ลุงสุขกลับหัวเราะเบาๆ เด็กมันยังเล็ก ไม่อยากให้ลำบาก ไม่นาน ลุงสุขตัดสินใจขายที่ดินผืนสุดท้าย ได้เงินก้อนใหญ่ พร้อมขายรถเก๋งเก่า แล้วไปซื้อรถใหม่คันใหญ่แทน แกขับไปอวดเพื่อนบ้านอย่างภาคภูมิใจ แต่ไม่นาน ค่าน้ำมัน ค่าใช้จ่ายกลับเพิ่มขึ้น วันหนึ่ง หมาที่บ้านลุงสุขป่วยหนัก ต้องพาไปหาหมอ แต่ลุงกลับโทรขอให้เพื่อนบ้านช่วย เพราะตัวเองเหนื่อย ต้นหลานชายจึงพูดขึ้นเบาๆ ตาครับ บางอย่างมันต้องอดทน ไม่ใช่ใช้เงินแก้ทุกเรื่องนะครับ คืนนั้น ลุงสุขนั่งมองมือที่เหลือเงินไม่กี่ใบในกระเป๋า พลางคิดถึงสิ่งที่หลานพูด วันต่อมาเขาเริ่มเปลี่ยนนิสัยใหม่ หันมาเก็บของขาย ปลูกผักหลังบ้าน และใช้จ่ายอย่างพอดี เขาเริ่มยิ้มได้จากสิ่งเล็กๆ ที่ไม่ต้องซื้อ เงินช่วยแก้ปัญหาได้บางครั้ง แต่ความอดทนและความรับผิดชอบ คือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้